สวยๆเนาะ สวยมาก
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะขยันเที่ยว Channel ค่ะ วันนี้ก็พามาดูบอนสีของขยันเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม มีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ
มาอัปเดตให้ดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าวังทองนะคะคุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าวังทองนะคะ นี่ อันนี้หนูผ่าหัวไปแล้วนะคะ ผ่าหัวไปแล้ว อันนี้คือหัวจอมของเขานะ อันนี้คือหัวจอม หนูผ่าไปแล้วแล้วหนูก็เอาใส่ไอ้นี่ไว้นะคะคุณผู้ชม เอาใส่ถุงอบไว้ค่ะ ใส่ถุงแบบนี้อบไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เขาก็จะสวยประมาณนี้เลย วังทองในชื่อของเขานะ่ะเป็นชื่อที่มีความหมายมากนะคะคุณผู้ชมคะคำว่าวังทองก็หมายถึงว่าเป็นขุมทรัพย์ของทองนั่นเองนะคะ คนไหนมีไว้ครอบครองก็ถือว่าดีมากนะคะบอนสีวังทองเพราะว่าเป็นบอนสีที่หายากอีกต้นหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมก้านกระดูกของเขาจะเป็นสีดำเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้านของเขาจะเป็นสีดำนะคะคุณผู้ชมก้านเขาจะเป็นสีดำแบบนี้ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่าที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะเขาเรียกว่าวังทอง ความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลย จะเป็นสีชมพูแบบ ความสวยของเขาคุณผู้ชมดูดิเขาจะเป็นแบบลายแบบนี้แล้วก็จะเป็นสีดำลายแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดู เนาะหนูว่าสวยอีกอย่างหนึ่งเวลาเขา โตเต็มที่มาเนี่ยความสวยของเขาดูชัดเจนมากค่ะนี่วังทองสวยงามมากเพิ่งจะผ่าจอมไปได้ประมาณ2 เดือนนะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสวยขนาดนี้นะนี่อันเนี้ยที่เขาสวยแล้วก็กัดสีเร็วแบบนี้คือเวลาผ่าจอมเสร็จนะคะเวลาผ่าจอมเสร็จก็เอาใส่กระถางเสร็จแล้วก็ใส่ถุงอบไว้นะคะคุณผู้ชมให้เขาโดนแดดหน่อยอย่าให้โดนเยอะนะถ้าโดนแดดเยอะใบเขาจะไหม้ให้โดนแดดนิดเดียวนะโดนแดดลำไรนี่ดูดิเขาแทงยอดออกมาอีกยอดหนึ่งแล้วดูคุณผู้ชมนี่บอนสีสังเกตง่ายนะคะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมเลี้ยงแล้วถ้าเขาแทงยอดมาบ่อยๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวแทงยอดเดี๋ยวแทงยอดแสดงว่าดินเขาน้ำเขาอากาศเขาอยู่ในถุงนั้นคือสมบูรณ์นะคะ จะไม่เป็นปัญหานะคะคุณผู้ชมนี่สังเกตง่ายๆค่ะวิธีเลี้ยงบอนสีเนาะดูแลเขาก็ง่ายด้วยถ้าเราเข้าใจดูแลเขานะคะคุณผู้ชม นี่ก็พามาดูอีกต้นนี้อันนี้น่ะ ที่เป็นด่างๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาเสียหรือเขาเน่าหรือเขาฉ่ำน้ำไม่ใช่นะคะอันนี้คือดูเขาด่างเป็นสีน้ำตาลคุณผู้ชมอันนี้ให้ทายว่าคือต้นอะไร อันนี้เขาที่จริงแล้วน่ะแม่เขาน่ะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะคุณผู้ชมแต่ พอผ่าหัวออกมาแล้วเขากลายค่ะคุณผู้ชมขาดูดิ เขากลายเขาไม่ด่างนะแต่เขากลับด่างเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยคุณผู้ชมความแปลกของเขาอันนี้หนูก็เลยจะเลี้ยงไว้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยต้นนี้จะไม่ขายจะเลี้ยงไว้ค่ะคุณผู้ชมดูความสวยของเขาดูดิ หนูว่าเขาแปลกดีอะดูดิตอนแรกหนูนึกว่าเอ๊ะใบเขา ช้ำน้ำหรือเปล่าแต่พอมาจับดูมันไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมดูเขาเป็นสีน้ำตาลค่ะนี่ดู นี่ที่จริงเขาเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเขาชื่อว่าเพชรเจ็ดสีนะแต่ทีนี้พอผ่าแล้วมันกลายก็เลยเป็นแบบนี้เลยแต่ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเนาะดูดิความสวยของเขาหนูว่าเขาแปลกดีหนูก็เลยจะเอามาเลี้ยงไว้นะ นี่ ดูดิมีหลายใบมากดู ตอนใบแรกๆเขาไม่กัดสีนะดูใบแรกๆออกมาไม่กัดสีพอนี่ก็เริ่มกัดสีละ ดูโอ้สวยไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ดูความสวยของเขา <laughs> เพชรเจ็ดสีชื่อดีมีความหมายอีกต้นหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ พอเขาแผลงนะคะเขาแผลงหรือเขากลายนั่นเองนะคะคุณผู้ชม นี่ตามภาษา บอนที่บอนสีเขาเล่นกันเขาจะบอกว่าแผลงนะคะแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็จะเรียกว่ามันกลายนะคะคุณผู้ชม แล้วแต่คนจะเรียกเนาะนี่ก็สวยงามอีกต้นหนึ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อด้วยอันนี้สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมหลายคนนะที่ได้ต้นนี้ไปนะในนามของ บอนใบไผ่นะคะคุณผู้ชม ในนามของบอนใบไผ่ถ้าคนไหนได้ไปเนี่ย โอ้โห มันสวยมากคุณผู้ชมขาดูดิน่าจะได้ไปประมาณ3 หรือ 4 คนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยขนาดนี้นะคะนะคุณผู้ชมขานี่ดูดิเขาเริ่มที่จะกัดสีแต่พอเขากัดสีแล้วเขาสวยมากอันนี้ ลูกค้าเนี่ยได้ไปน่าจะอยู่ประมาณที่3 หรือ 4 คนนะคะที่ได้บอนใบไผ่ไป นี่ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่พิษณุโลกคนหนึ่งนะคะที่ได้ไปนะพิษณุโลกคนหนึ่งแล้วก็ที่ไหนนะอีกคนหนึ่งนี่ อันนี้หนูก็จะเอาไม้มาค้ำเขาไว้ให้เขาเป็นฟอร์มกอนะอันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมมีลูกค้าเขาถามซื้อเยอะนะต้นนี้นะแต่หนูไม่ขายนะคะคุณผู้ชมเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะหนูว่ามันสวยดีอ่ะเขาเรียกว่าบอนใบไผ่หนูจำไม่ได้ว่าแม่เขาชื่อว่าอะไรนะหนูนึกไม่ออก เริ่มแรกเลยนะที่หนูเอามานะเนี่ยในนามบอนใบไผ่แดงนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มแรกเลยนะมันจะเป็นใบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่พอเลี้ยงนานๆวันข้าวเนี่ยดูความสวยของเขาคุณผู้ชมขาดูดิ มันสวยมากอันนี้ฟอร์มกอคนไหนได้บอนสีของขยันเที่ยวชาแนลไปนะจะไม่ผิดหวังเลยคุณผู้ชมขาดูดิ โอ้มันสวยจริงสวยจริงๆเลยดูแล้วก้านกระดูกของไอ้ก้านใบเขาจะเป็นสีดำนะคะคุณผู้ชมแล้วเวลากัดสีของเขาจะเป็นสีเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยดูดิ มันสวยมากคุณผู้ชมขาดู สวยจริงเนาะ ความแปลกของเขาสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ดู จะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ ความสวยของเขาก็จะประมาณนี้เลย อันนี้หนู เอาใส่ถุงอบไว้นะคะ คุณผู้ชมคะใส่ถุงอบไว้แบบนี้เลย เพราะว่าเนื้อที่ที่บ้านไม่ค่อยมีค่ะ ก็เลยแบ่งใส่ถุงอบแล้วก็แฝนไว้ แต่ต้องเอาไว้หลังบ้านนะ เอาไว้หน้าบ้านไม่ได้ มันจะหายขโมยเยอะนะคะ คุณผู้ชม มาให้ดูอันนี้ อันนี้น่าใจหายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หนูก็ว่าอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมบอนสีมันเฉานะ ทั้งๆที่มันก็งามงามนะ มันเฉา มันเหลืองนะคะ คุณผู้ชม ดูอันนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวาลนะคะ นี่เป็นแม่พันธุ์มันนะ ใบใหญ่มากค่ะสร้อยสังวาลเนี่ยจะเป็นบอนสีที่ใบใหญ่มาก แต่เสียดายคุณผู้ชมดูดิ หนูอุตส่าห์เอาใส่ถุงอย่างนี้อบไว้นะ เพื่อที่ว่ากันไรแดงที่ไหนได้คุณผู้ชมดู ดูนี่คุณผู้ชมขาเนี่ยที่มือหนูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มือหนูเนี่ยแดงๆเนี่ยนะนี่แดงๆเนี่ยไรแดงค่ะคุณผู้ชมขา ไรแดงขึ้นเขาหนูรู้แล้วว่าสาเหตุที่ไรแดงขึ้นเขาขนาดใส่ถุงอบไว้เนี่ย มันยังขึ้นไรแดงสาเหตุมาจากว่าขี้วัวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะหนูก็ยังไม่รู้นะผสมขี้วัวเข้าไปไรแดงเนี่ยมันมากับขี้วัวค่ะคุณผู้ชม นี่ดูดิเต็มเลยโอ้ยมันกินจนแบบคุณผู้ชมดู และดูดิจนมันจะตายน่ะหนูก็ว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรนะวันนี้ก็เลยเข้ามาดูหลังบ้านดู เสียดายมากเสียดายจริงๆต้นนี้ เพราะว่าเขาสวยค่ะคุณผู้ชมดูดิ เขาสวยมากๆเลยนะ เสียดายมากอันนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวาลเดี๋ยวจะดูแลเขาใหม่นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่น้ำตาจะไหลเลย โอ้โห ต้นนี้นะมันจะสวยกว่าเพื่อนเลยใบเขาน่ะจะใหญ่เท่ากับใบบัวเลยนะคะ เวลาเขากัดสีเขาก็จะกัดสีแบบนี้เลย นี่ความสวยของเขาเขาจะเป็นบอนที่แบบ ก้านของเขาจะเป็นสี เนี่ยนะ จะออกสีเป็นน้ำตาลแดงนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ดูดิโอ้ยไปเสียท่าลายแดงละไม่ใช่ แล้วไม่ใช่เป็นอันเดียวนะคุณผู้ชมดูดิเป็นทุกก้านเลยคุณผู้ชมดู เนี่ย ทุกก้านเลยเต็มหมดเลยคุณผู้ชมดูดิเนี่ย โอ้โห หนูไม่น่าจะปล่อยไว้อย่างนี้เลย ดูเน่าหมดแล้วเนี่ย มันกัดกินจนเน่าหมดแล้วคุณผู้ชมดู โอ้โห เสียหายมากเลย อุตส่าห์ประคบประหงมคุณผู้ชม ลายแดงลงทีเดียวนี่หมดกันเลยดู เยอะมากดูนี่ โอ้โห เสียดายมากน้ำตาจะไหล โอ้ย อะไรจะขนาดนี้เนาะ ดู นี่แหละ ศัตรูตัวร้ายของบอนสีเรานะ ดูสภาพมันดิคุณผู้ชม มันถ้าแบบนี้ถ้าเราทิ้งไว้สัก 2-3 วัน ถ้าเราไม่เอาออกจากกระถางนะ มันก็จะตายหมดเลยนะคะ บอนสีเราก็จะเหลือแต่หัว ดูดิ โอ้โห หนูไม่น่าพลาดเลยทิ้งไว้ซะหลายวันดูบอนสีดิ ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันใบมันคอมันตกที่ไหนได้พอมาเปิดดูวันนี้ ตั้งแต่ฝนตกอะตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมสังเกตมา จนถึงวันนี้ก็เลยเอ๊ะมาดูสักหน่อยดิวันนี้ฝนไม่มีนะคะ ดูดิความเสียหายมีเยอะเลย ไม่น่าเลยจริงๆ เสียดายมากต้นนี้ยิ่งสวยๆอยู่ เนาะ
ค่ะก็หลังจากที่เราตัด2ใบนั้นทิ้งไปนะคะ คุณผู้ชมเราก็โรยยาฆ่า ตัวไรแดงนะคะ คุณผู้ชมโรยไว้แบบนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถุงพลาสติก อบไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้เขาฟื้นตัวก่อนเนาะแล้วค่อยเอาเขาออกมาเลี้ยงธรรมชาตินะคะ คุณผู้ชมดู นี่ก็จะโรยประมาณนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครนะคะที่ว่าเป็น ไรแดงเหมือนของหนูนะคะ ให้ไปซื้อมาเลยนี่ แป้งโรยหมานะคะ แป้งโรยหมัดหมานะคะ แป้งโรยหมัดหมาอันนี้เลยประมาณ40หรือ50บาทหนูไม่แน่ใจนะนี่ใช้ดีค่ะ คุณผู้ชมขานี่เขาจะตายหมดเลยนะเนี่ยใช้แบบหนูนี่อันนี้แนะนำเลยนะคะ ใช้ดีเพราะว่าส่วนมากหนูจะไม่ใช้ตัวอื่นนะหนูใช้แต่ตัวนี้นะแป้งโรยหมัดหมาหมัดแมวนะคะ คุณผู้ชมใช้ได้ผลค่ะคุณผู้ชมขานี่เหมือนหนูโรยไปนั่นนะเห็นไหมเนี่ย ประมาณพอเราโรยเสร็จเนี่ยเขาจะร่วงออกหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่แหละวิธีดูแลบอนสีนะคะ คุณผู้ชมเราไม่ต้องไปใช้ยาแรงค่ะ คุณผู้ชมขา ใช้ ยา โรยหมัดหมาหมัดแมวนี่เขาก็หายค่ะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวเหมือนเดิม อีกสักประมาณ20วันนะเดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้ดูว่าเขาจะแทงยอดใหม่ไหมถ้าเขาแทงยอดใหม่แสดงว่า เขาฟื้นตัวแล้วนะคะ คุณผู้ชมประมาณสัก20วัน ถ้าเขาแทงยอดใหม่แสดงว่าเขาฟื้นตัวแล้วนะเดี๋ยวหนูจะพามาอัปเดตดูอีกทีนึงนะคะ คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราก็จะมัดเขาอบไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม นี่ ค่ะก็มาให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ใช่บอนสีนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะตระกูลเดียวกันกับ ต้นหมากต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ คุณผู้ชมแรกๆที่หนูได้มานะมันไม่สวยแบบนี้นะ แต่ตอนนี้สวยมาก เมื่อก่อนนี้เขาจะเขียวแบบนี้นะคะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้เขียวแบบนี้เลย เขียวปีเลย อันเนี้ยต้นเนี้ยเขาให้มานะคะ ไปถ่ายไอ้บอนสีลง YouTube ให้เขาให้มาต้นเนี้ย เป็นแบบนี้เลยที่เขาให้มาแรกๆหนูก็ไม่อยากได้หรอกนะหนูว่าเอ๊ะมันไม่สวย
แต่พอผ่านไป4 เดือนคุณผู้ชมมาดูดิ สวยมากๆเลยดู สวยมาก อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ มี FC เขาจะถามหนูตลอดว่าต้นที่ถ่ายอยู่ข้างๆที่นั่งถ่าย YouTube อะนะ มันคือต้นอะไร อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ เนี่ย มันสวยมากเลยดู ดูดิ ใบเขาจะหงิกๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมดูแล้วก็จะกัดสีเป็นสีชมพูเขียวแบบนี้เลยนะ นี่ดูดิ ใบจะหงิกๆแบบนี้เลย แต่เขาความแปลกของเขาเขาจะไม่กัดสีทั้งหมดนะ เขาจะแบบว่าฝั่งนี้กัดสีฝั่งนี้จะไม่กัดสี แล้วใบเขาจะงุ้มลงแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมความสวยของเขาดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะคะ สวยเนาะ สวยจริงอะต้นนี้ มาเฉลยให้แล้วนะคะ FC นะคะ ที่ถามหนูว่าต้นนี้คือต้นอะไร เขาชื่อว่าเงาะถอดรูปนะคะ สวยสมชื่อเลยเนาะ นี่ใครนะเข้าใจตั้งชื่อจังเงาะถอดรูป <laughs> ดูดิ ความสวยของเขาเนาะ สวยจริงค่ะ ไม่น่าอะไร FC ถึงบอกว่าเอ๊ะมันสวยจัง แต่หนูกลัวมันหายนะ หนูก็เอาจะยกมาแอบไว้ข้างๆบ้านนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าบอนสีเอาไว้หน้าบ้านไม่ได้ หายบ่อยมากค่ะคุณผู้ชม แล้วเลือกเอาแต่ต้นแพงๆไปด้วยนะ นี่ อันนี้สวยจริงค่ะคุณผู้ชม เนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมค่ะหรืออยากได้บอนสีนะคะ กดติดตามหนูไว้นะ รอบหน้าหนูมีบอนสีสวยๆมาให้ดูเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมีบอนเทพด้วยนะมีบอนเทพด้วยนะมีเศรษฐีพันล้านด่างอย่างเงี้ยมีอะไรนะทองนพเก้าอย่างเงี้ยมีสวยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอบหน้านะกดติดตามหนูไว้นะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ <laughs>